สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสินีนาธนชัยพร้อมทีมงานจาก NBT พิษณุโลกมารายงานตัวกับคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคะยุคนี้สมัยนี้นะคะไม่มีใครไม่พูดถึงโครงการคนละครึ่งถูกต้องไหมคะเพราะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราตื่นนอนมาตอนเช้าวางแผนแล้ววันนี้ฉันไปเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่ร้านไหนดีวันนี้ฉันจะซื้อของหรือว่าจับจ่ายใช้สอยอะไรกันบ้างเพราะว่าโครงการคนละครึ่งค่ะเป็นโครงการของรัฐบาลนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยทำให้พี่น้องประชาชนนะคะสามารถจับจ่ายซื้อของกันได้อย่างคึกคักเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านค้าด้วยไม่ว่าผู้ประกอบการนั้นจะเป็นผู้ประกอบการเล็กหรือว่าผู้ประกอบการใหญ่ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูมุมมองด้านเศรษฐกิจนะคะกับผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเศรษฐกิจของประเทศไทยนั่นก็คือท่านประธานหอการค้าจังหวัดตากและจะพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่นะคะไปพบปะพูดคุยกับเหล่าผู้ประกอบการต่างๆว่าเขาเข้าร่วมโครงการแล้วเขารู้สึกอย่างไรเป็นการกระตุ้นยอดขายอย่างไรกันบ้างและที่สำคัญเสียงตอบรับจากประชาชนค่ะว่าโครงการคนละครึ่งนี้เป็นโครงการที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของพวกเขาอย่างไรกันบ้างวันนี้ตลอดทั้งรายการน่าสนใจสุดๆเลยละค่ะตอนนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปพบกับผู้ร่วมรายการของเรากันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงแรกของรายการนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามโครงการคนละครึ่งนะคะว่าเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่จังหวัดตากอย่างไรกันบ้างวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานหอการค้าจังหวัดตากอยู่กับเราในรายการค่ะคุณประเสริฐจึงกิจรุ่งโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอ้อมครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอเรียนถามท่านประธานหอการค้าจังหวัดตากก่อนเลยนะคะว่าภาพรวมของจังหวัดตากนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับภาพรวมของจังหวัดตากนะครับอย่างที่ทราบว่าจังหวัดตากเป็นพื้นที่จังหวัดที่เป็นเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะ
มีพื้นที่ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างประเทศเมียนมานะครับแล้วก็เศรษฐกิจหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของการส่งออกนำเข้าส่งออกเป็นหลักนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการท่องเที่ยว
อือฮึ
เกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมด้วยนะครับอุตสาหกรรมอย่างเช่นเรื่องของ การแปรรูปนะครับผลไม้นะครับเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้า
ค่ะ อือฮึ
รวมไปถึงแกรนิตด้วยแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในจังหวัดตาก
ค่ะ
ก็คิดว่าอนาคตจังหวัดตากก็จะเป็นจังหวัดที่มี ความน่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
ใช่นะคะเรียกได้ว่าเศรษฐกิจเบื้องต้นในจังหวัดตากเนี่ยครอบคลุมทุกมิติเลย
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกการขนส่งนะคะเพราะว่าเราเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเราทราบวันนี้ทั่วทั้งประเทศไทยทั่วโลกเลยนะคะประสบกับสถานการณ์โควิด
ถูกต้องครับ
-19 พื้นที่จังหวัดตากเองพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดเองได้รับผลกระทบในมิติอื่นๆเหมือนจังหวัดอื่นๆทั่วทั้งประเทศไหมคะท่าน
ก็จังหวัดตากก็ถือว่าที่จริงมันก็คงเหมือนกับจังหวัดอื่นๆทั่วๆไปครับที่โดยเฉพาะเรื่องของ ภาวะเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ
ค่ะ
จังหวัดตากเองเนี่ยเนื่องจากเรามีพื้นที่ที่ติดชายแดนนะครับก็เลยเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่า ถูกเขาเรียกว่าต้องมีมาตรการที่ป้องกันเป็นพิเศษนะครับคราวนี้
เข้มข้น
การป้องกันเป็นพิเศษตรงนี้เนี่ย ด้วยโชคดีครับที่ว่าจังหวัดตากหรือประเทศไทยเราเองเนี่ยได้ มีระบบการป้องกันที่ค่อนข้างที่จะ ทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยที่เรามีซาร์มีอะไรที่เข้ามานั่นนะครับ
ใช่ ค่ะใช่ คือประเทศไทยของเราคุณผู้ชมมีบทเรียนถอดบทเรียนจากโรคระบาดได้ดีนะคะถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในโซนเอเชียของเราเพราะเรามีโรคระบาดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
คือประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางการบินแล้วก็คนมาเที่ยวเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการป้องกันหรือมาตรการการป้องกันเรื่องของการที่บุคคลอื่นเข้ามาเนี่ยการตรวจวัดคัดกรองคนที่เป็นโรคซาร์ในสมัยก่อนอะไรพวกนี้ทำให้ประเทศไทยเรามีประสบการณ์นะครับ
ร้อนชื้น ค่ะ
เมื่อเรามีโควิดปุ๊บเนี่ย จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศต้นๆเลย ที่มีมาตรการที่จะมาตรวจพวกนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราซีลประเทศไทยร้อยก่อนตั้ง
อือฮึ
แต่ประเทศอื่นด้วยการที่เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์เท่าเราเงี้ยอาจจะช้ากว่าเราเงี้ยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจังหวัดประเทศไทยเนี่ยก็ถึงเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสูงเช่นกันครับชายแดนก็เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ชายแดนของเราก็มีการคัดกรองมาอย่างนี้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีโควิดเข้ามาเนี่ย
อือฮึ
ทางภาคสาธารณสุขเนี่ยก็ทำงานทันที
อืม
ฟังก์ชันทันทีสนามบินเอ่ยชายแดนเอ่ยเนี่ยฟังก์ชันทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการคัดกรองของเราเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ก็เรียกจริงๆแล้วผมอาจจะพูดได้ว่าเกินมาตรฐานด้วยซ้ำนะครับก็เลยส่งผลความมั่นใจว่า
ค่ะ
โควิดที่จะเข้ามาตามชายแดนหรือว่าเข้ามาทางสนามบินอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยหรือถ้ามีการเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยการ
อืม
detect การ tracking อะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วนะครับจากกลุ่มที่ scope เนี่ยจะ scope ที่เราจะกว้างปุ๊บเนี่ยจะเหลือแค่
ค่ะ
scope เล็กๆนะครับแล้วก็ทำการรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นถือว่าเราโชคดีที่เรามีระบบที่ค่อนข้างจะแข็งแรง
อา ค่ะ
แล้วอีกอันนึงก็คือว่าภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็เป็นหูเป็นตาและช่วยกันทุกฝ่ายนะครับจะเห็นได้ว่าประชาชนเนี่ยตามขอบชายแดนทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหูเป็นตาให้กับราชการเวลามีอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะโทรหาราชการราชการก็จะไปดูแลให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มั่นใจในเรื่องของระบบนะครับการป้องกันของจังหวัดเราซึ่งผมมองว่าจริงๆเราอาจจะมองว่าเราเกินมาตรฐานด้วยซ้ำ
อืม ใช่ค่ะอือฮึ
สำหรับผมนะครับก็คิดว่าน่าจะมีความมั่นใจพอสมควรครับ
ค่ะก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังรายการรอบภูมิภาคทั่วทั้งประเทศด้วยนะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจังหวัดตากและการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะและอย่างที่เราทราบกันดีนะคะในช่วงที่ประเทศไทยของเรานะคะเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยซบเซาลงหลังจากที่มีโรคระบาดในพื้นที่รัฐบาลจึงมีโครงการขึ้นมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนั่นคือโครงการคนละครึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดตากบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะต้องขอเรียนถามท่านประธานหอการค้าค่ะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดตากยังไงบ้างคะท่าน
ครับ ก็เรียนตรงๆเลยว่าสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่เรียกว่า
ค่ะ
Amazing มาก
อือหือ
Amazing มากก็คือว่าจากเราที่เราเคยมีโครงการในเรื่องของ ชิมช็อปใช้นะครับแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ อือหือ
มันยังไม่ปังเท่าโครงการนี้นะครับโครงการคนละครึ่ง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าปังปุริเย่มาก <laughs>
ปังมากปังมากก็ถือว่าเป็นโครงการที่แบบ บอกปากต่อปากเป็นไวรัลไปเลยในสังคมเป็นเทรนด์กระแสที่
ใช่ค่ะอือหือ
ค่อนข้างจะมาแรงนะครับจังหวัดตากของเราก็ได้อานิสงส์จากโครงการนี้ค่อนข้างจะดีมากนะครับจะเห็นได้ว่าจังหวัดตากของเราเนี่ยเดิมทีเนี่ยเรามีเป็นจังหวัดที่มีการกระตุ้นการลงทุนนี้ไม่ค่อยจะเยอะมากนะครับแล้วก็คนมาท่องเที่ยวก็ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่เมื่อมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยเป็นการกระตุ้นโดยชัดเจนในเรื่องของการค้าภายในก็คือเศรษฐกิจภายในพื้นที่นะครับ
ค่ะ อือหือ
คนเดิมทีที่ตอนนี้ต้องเรียกว่า เศรษฐกิจค่อนข้างจะเงียบ
อืม
นักท่องเที่ยวก็มาน้อยนะครับ
ค่ะ
คนปัญหาก็คือว่าผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยเนี่ยก็ไม่มีรายได้คนไม่กล้าใช้เงินกันนะครับ
ใช่ ใช่ คนจะซื้ออะไรนี่คิดก่อนเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีโครงการนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะใช้เงินละเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาประหยัดไปได้ครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
นะครับเพราะรัฐบาล
เหมือนลด 50%ทุกอย่างอา
ถูกต้อง เป็นการใช้ เขาเรียกงบประมาณที่ชาญฉลาดมากนะครับเพราะว่าเดิมทีเราเคยให้เนี่ยเป็นก้อนไปเลยหรือว่าอะไรพวกนี้ซึ่ง
อือฮึ
มันก็จะติดขัด ปัญหาบางอย่างนะครับบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงตามความวัตถุประสงค์ของรัฐหรือคนใช้เองเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยหมายความว่าได้หมดนะครับแล้วก็ได้แบบเขาเรียกทั่วถึงด้วยโดยเฉพาะร้านค้าที่ในระบบรากหญ้าทั้งหมดนะครับระบบร้านค้าเล็กร้านค้าย่อยร้านค้าที่แบบขายคนเดียว
อืม อือฮึ
ก็สามารถที่จะเข้าสู่โครงการได้คนที่จะใช้เงินก็สามารถใช้ได้ทุกคนนะครับ
อือฮึ
โดยในช่วงแรกเนี่ยก็เป็นเฟสแรกแล้วจะมีเฟส 2ต่อในปีหน้าใช่ไหมครับก็ถือว่าโครงการนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็กระจายรายได้สู่รากหญ้าได้อย่างแท้จริง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่นะคะคือผู้ประกอบการร้านค้าก็ได้ประโยชน์คนกล้ากินกล้าใช้มากยิ่งขึ้นประชาชนอย่างเรานะคะก็ได้ประโยชน์นั่นคือเวลาไปไหนได้ส่วนลด
ต้องครับ
50% กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ
ถูกต้อง
ทำให้เราเนี่ยอุ่นใจเงินในกระเป๋าเราก็อุ่นเพิ่มมากขึ้นนะคะคือได้กินเท่าเดิมแต่ประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
และอีกมุมมองหนึ่งท่านในฐานะที่ท่านอยู่ในแวดวงธุรกิจอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยท่านมองว่าโครงการนี้มันแก้ไขได้ตรงจุดไหม มันใช่เลยไหมในระดับที่เราอยู่ในพื้นที่เนี่ยเรามองเห็นการใช้งานเรามองเห็นเศรษฐกิจภาพรวมเรามองเห็นประชาชนในมุมมองของท่านมีความคิดกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็อย่างหนึ่งที่ว่าก็คือว่า ปัญหาตอนนี้เนี่ยด้านเศรษฐกิจเนี่ยคือแต่ละประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะ สร้างการใช้ในประเทศ
ค่ะ
ให้มากที่สุดนะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยก็เขาก็มองว่า เรื่องการส่งออกหรือการส่งออกการต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็ยังคงมีอยู่แต่ที่สำคัญคือเขาต้องพึ่งพาในประเทศแล้ว
อืม ใช
นะครับเช่นเดียวกันภาวะโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้แต่ละประเทศเนี่ยกลับเข้าไปดูเรื่องของตัวเองมากขึ้น
่ อืม
นะครับการใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้สามารถที่จะ ใช้จ่ายได้อย่างครอบคลุมทั่วประเทศทั้งประเทศแล้วก็ไปถึงระดับรากหญ้าอันนี้ตัวนี้โครงการตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมมองว่า ทำได้ดีมากนะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยก็พยายามที่จะมีโครงการเช่นนี้แต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่เห็นประเทศไหนที่ทำได้นะครับประเทศไทยก็ทำมาเป็นประเทศแรกแล้วก็
อือฮึ
จะมีเฟส2ต่อไปคือปีหน้าก็คิดว่า
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยน่าจะเป็นโครงการที่ทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเราสามารถที่จะเดินได้นะครับในภาวะโควิดขณะนี้
อือฮึ
แล้วก็แอปพลิเคชันหรือว่าโครงการนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการต่อยอดอีกทีนึง
อืม
ต่อยอดอาจจะมีการแปลงไปอีกสู่ระบบอื่นๆมากขึ้นอย่างเช
อืม
่นงานแสดงสินค้าสมมตินะครับ
อาค่ะ
งานแสดงสินค้าเนี่ย มันอาจจะไปเข้าไปสู่เรื่องของการร่วมกันระหว่างภาคเอกชนที่จัดงานแสดงสินค้า
อ้อ
ว่าขอใช้แพลตฟอร์มนี้ได้ไหม
ค่ะ
ในการที่จะบอกว่าโอเค คนที่เข้ามาเดินในงานแสดงสินค้านี้ ก็สามารถที่จะมี มีสิทธิประโยชน์อะไรมากขึ้นโดยการใช้แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็คือว่าเพราะว่ามันมีฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการดึงแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับภาคเอกชนด้วยซึ่งอาจจะต้องไปต่อยอดกันอีกทีนึงนะครับว่า
อาใช่ อืม ใช่ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ภาครัฐมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วที่เข้าถึงประชาชนแล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เอกชนจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะไปลิงก์กันอันนี้ก็ถือว่ามันน่าจะทำให้การค้าในประเทศหรือเศรษฐกิจภายในประเทศนี้มันจะเฟื่องฟูขึ้น
อา ใช่ ค่ะแล้วก็ท่านอยากให้มีโครงการอะไรจากรัฐบาลเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในมิติอื่นๆอีกบ้างไหมคะนอกจากงานแสดงสินค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้แล้วในมิติอื่นๆอยากให้เข้ามาดูแลอะไรยังไงบ้างไหมคะท่าน
นะครับ ก็จริงๆมีอีกหลายตัวนะครับ ก็ต้องไปดูครับว่า จากนี้ไปเนี่ยเราจะให้ความสำคัญเรื่องอะไรอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
เนี่ยสมมุติว่าเราจะเอาแพลตฟอร์มใกล้เคียงลักษณะนี้เนี่ยมาช่วยกัน พัฒนาได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่จะต้องไปนั่งคิดกันอีกทีหนึ่งซึ่งณวันนี้เนี่ยการคิดมันก็ต้องไปดูว่าสถานการณ์ณวันนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
นะครับและจะสร้างอะไรออกมาได้บ้างนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ยังไม่ได้พูดถึงว่าจังหวัดตากนิดหนึ่งว่าจังหวัดตากเรามีย้อนกลับไปว่าจังหวัดตากเนี่ยเรา
ได้ค่ะ
ได้ผลประโยชน์จากโครงการนี้ ค่อนข้างจะเยอะก็คือว่าเรามีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ1เดือนหลังจากที่มีโครงการเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าร้านค้า
5,000 กว่าร้าน
ใช่ครับ
เยอะมากนะคุณผู้ชมอันนี้ทั้งจังหวัดนะ
ครับ แล้วก็มีมูลค่าการใช้จ่ายวันนึงก็ตกประมาณ6ล้านบาทซึ่งเดิมทีมันไม่ถึงขนาดนี้ก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างจะดีมากนะครับ
อืม ใช่ อืม
แล้วก็คาดการณ์ว่าช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะขยับขึ้นไปละน่าจะไปถึงสักประมาณเกือบ10
ค่ะ
ล้านได้คิดว่านะครับ
ค่ะอือฮึ
แล้วก็ร้านค้าก็จะมีการ มากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้จังหวัดตาก ค่อนข้างจะมีเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยแล้วก็การใช้จ่ายในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะขึ้นเดี๋ยววันนี้ท่านคุณอ้อมเนี่ยลองไปทานข้าวก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับก็ใช้คนละครึ่งได้ที่นี่
ค่ะ อาที่นี่มีร้านที่เข้าร่วมโครงการเยอะมากๆด้วยนะคะค่ะแล้วก็อยากให้ท่านประธานหอการค้านะคะเป็นตัวแทนจังหวัดตากนะคะส่งผ่านคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทั่วทั้งประเทศถึงความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจของจังหวัดตากว่าเรายังคงเดินหน้าต่อไปแม้จะมีปัจจัยภายนอกเข้ามากระทบแค่ไหนเราจะยืนหยัดแล้วก็ก้าวเดินพัฒนาเศรษฐกิจของเราต่อไปด้วยค่ะท่าน
อร่อยเยอะ ใช่ ครับก็อยากจะสร้างความมั่นใจนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทางบ้านว่าจังหวัดตากเราเนี่ยครับมีความพร้อมในทุกด้านนะครับโดยเฉพาะณขณะนี้เนี่ยการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็มีความพร้อมมากขึ้นนะครับมีพื้นที่นะครับสถานที่การท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับอย่างถ้ำสีฟ้าที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็กำลังปังมากนะครับ ม่อนหมอกตะวัน ม่อนหมอกตะวันเนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่เราผมไปกับผอทททนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ไปด้วยกันเนี่ยแล้วก็ไปดูว่ามันมีศักยภาพแล้วก็ตั้งชื่อกันมาแล้วก็ตอนนี้กำลังโปรโมทกันอยู่ต้องถือว่าตอนนี้เนี่ย
อือฮึ ชื่อน่าไปมาก
คนไปเยอะมาก
นั
ไป่เยอะมากแล้วเราจะมีอีกหลายอย่างที่กำลังปังอยู่ณตอนนี้นะครับการท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยกำลังทำงานหนักมากนะครับมีพื้นที่ใหม่ๆมีสถานที่ใหม่ๆเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างจะเยอะขึ้นผมเองก็ยังตกใจว่าเรายังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็มีสถานที่อีกใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย
น อือฮึ ค่ะ คือศักยภาพของเราเยอะมาก
ยังมีอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวของเราเนี่ยคิดว่าจังหวัดตากคงไม่แพ้จากจังหวัดอื่นนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาที่จังหวัดตากเนี่ยครับแวะมาเที่ยวจังหวัดตากได้แล้วก็มาเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่นะครับค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่แล้วก็น่าจะเป็นอันซีนของทุกท่านนะครับแล้วก็มั่นใจได้ว่าในเรื่องของสถานการณ์โควิดณตอนนี้เนี่ยจังหวัดตากก็เป็นจังหวัดที่สามารถที่จะดูแลแล้วก็มีการมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับตอนนี้ไม่มีผู้ติด
รอให้เผยแพร่
เขาเรียกติดเชื้อภายในพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยอยู่นะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านประธานหอการค้าจังหวัดตากมากๆเลยนะคะและวันนี้ลงพื้นที่มาสัมภาษณ์ท่านประธานหอการค้าจังหวัดตากแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะลงพื้นที่ค่ะไปดูผู้ประกอบการกันดีกว่านะคะว่าอย่างที่ท่านประธานหอการค้าพูดนะคะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในมุมมองของภาคประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการได้ดีอย่างมากเลยนะคะเราจะไปพูดคุยกับผู้ประกอบการกันนะคะว่ากระตุ้นการค้าการขายได้มากขนาดไหนประชาชนพึงพอใจกับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลอย่างไรกันบ้างนะคะช่วงนี้อดใจรอกันครู่เดียวช่วงหน้าไปพบกับบรรยากาศในร้านค้าผู้ประกอบการและก็ประชาชนกันค่ะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทีมงานพาคุณผู้ชมมาแถวย่านตลาดของนครแม่สอดนะคะเพื่อมาพูดคุยกับผู้ประกอบการกันดีกว่าด้านข้างของดิฉันนะคะแม่ค้าสาวสวยน้องมุกค่ะสวัสดีค่ะน้องมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยนะคะน้องมุกค่ะ ร้านของน้องมุกเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นค่ะ มียอดซื้อเพิ่มมากขึ้น 30-40%นะคะ แล้วก็มีคนมาจับจ่ายมากขึ้นหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะเล่าให้พี่อ้อมฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพฤติกรรมของลูกค้าที่มาใช้บริการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยส่วนมากเขาซื้อของอะไรกันเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปในร้านกันดีกว่านะคะส่วนมากเขาซื้ออะไรกันบ้างลูก
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ พวกน้ำมันเนี้ยค่ะขายดี
นี่น้ำมันพืช
น้ำมันนะคะ ก็จะเป็นพวกของกินแล้วก็ของใช้ค่ะ ของใช้ก็จะเป็นพวก ผงซักฟอกเนี้ยค่ะ ก็จะขายดีค่ะ ผงซักฟอกค่ะ แล้วก็น้ำมัน แล้วก็เป็นพวกขนมต่างๆเนี้ยค่ะ ก็จะขายดีค่ะ
ค่ะส่วนมากเวลาเขามาซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาซื้อแบบ ทยอยซื้อวันละหลายๆรอบหรือว่า1วันเนี่ยซื้อครั้งเดียวเลย
หนึ่งวันก็จะซื้อครั้งเดียวให้ได้300เลยอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะคือแบบตั้งใจจะซื้อให้ครบเลยจะได้แบบว่าใช้สิทธิ์ให้ครบอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม ใช้เต็ม limit เลย
ใช่ค่ะ
มีลูกค้าพูดเปรยๆไหมคะแหมอยากให้รัฐบาลเนี่ยให้จำนวนเงินที่เยอะกว่านี้คือ1 วัน 300บาทน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อยากส่วนมากเนี่ยเขาก็พูดว่าอยากให้มีโครงการต่อต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบ
อื ม
ใช้สิทธิ์กันแล้วก็การเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็โควิดก็แย่มากเลยใช่
ใช่ อืมเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคือจากเดิมที่นี่เป็นย่านเศรษฐกิจนะคุณผู้ชมคะมีประชาชนเนี่ยมาซื้อของตลอด
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมามันเงียบมากไหม
เงียบมากเลยค่ะก็ถึงถนนเนี่ยคือแบบไม่มีรถเลยค่ะแล้วก็ โอ้โหแย่มากเลยแล้วก็ทางเราแบบลูกค้าเขาไม่มาใช่ไหมคะเนื่องจากกลัวโรคโควิดเนี่ยค่ะเราก็มีแบบบริการส่งของให้ลูกค้าแบบว่าลูกค้าโทรมาแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อ๋อ เป็นการปรับตัวของผู้ประกอบการ
ใช่ต้องเป็นการปรับตัวถ้าไม่ปรับเนี่ยคือเงียบมากหน้าร้านใช่ใช่ค่ะ
ใช่นะคะแล้วพอมีโครงการคนละครึ่งเข้ามานะคะตอนแรกที่เขาประชาสัมพันธ์ว่ารัฐบาลมีโครงการคนละครึ่งนะคะร้านของน้องมุกเองตัดสินใจนานไหมคิดนานไหมที่จะเข้าร่วมโครงการอ่ะ
โอ้โหหน้าร้านค่ะ ตอนแรกก็เออยังงงๆกับโครงการอยู่นะคะว่าได้จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเพราะพอดีมีลูกค้าผ่านมานะคะแล้วก็แบบทางร้านได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเปล่าซึ่งแบบผู้คนมาถามเยอะมาก
อือฮึ อืม
หลังจากที่ ทางประชาชนได้เข้าร่วมอะนะคะแล้วก็แบบเออก็เอาซะหน่อยดีกว่าเดี๋ยวลองดูซิรัฐบาลจะให้จริงหรือเปล่าอะค่ะแล้วก็ลองติดป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการ
อืม
ดีขึ้นนะคะแล้วก็ลูกค้าก็แบบเข้ามาเยอะขึ้นเลยใช่ค่ะ
ค่ะ จากตอนแรกก่อนที่เราสมัครมองว่าเอ๊ะขั้นตอนมันยุ่งยากหรือเปล่าเนี่ยพอเราได้มาทำจริงๆเข้าเริ่มจริงๆมันยุ่งยากอย่างที่คิดไหม
เงียบมาก ใช่ใช่ค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะก็ดีมากเลยค่ะก็มีการสแกน QR code ในการจ่ายตังค์ซึ่งแบบไม่ต้องรับเงินสดนะคะแล้วก็มีการโอนเข้ามาทางบัญชีอะค่ะซึ่งอย่างว่าคนนึงก็ได้300เนาะแบบว่า
อืม
หลายๆคนน่ะก็ได้เยอะเยอะเยอะเหมือนกันค่ะทางร้านก็มียอดขายเพิ่มมากขึ้นซึ่งดีใจกับโครงการนี้มากค่ะ
นะคะแล้วอยากให้มีโครงการแบบนี้นานๆ <laughs> เพราะว่า
ไปเรื่อยๆเลยใช่ค่ะ ฝากรัฐบาลด้วย
ค่ะไปร้านเมื่อสักครู่เขาบอกว่าแหมต่อโครงการให้ถึงสิ้นปีหน้าเลยนะ
ใช่
<laughs> ขอบคุณน้องมุกมากๆนะคะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่
นี่ก็เป็นเสียงของผู้ประกอบการนะคะยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวเรามีผู้ประกอบการอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามุมมองของผู้ประกอบการร้านอาหารเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลบ้างค่ะ
เข้าเรื่องมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะจะแม่สอดจะมีช่วงโควิดอะค่ะ แล้ว การซื้อขายก็ค่อนข้างจะเงียบอะค่ะ แล้วหลังจากที่มีโครงการคนละครึ่งออกมาก็ผู้คนก็เริ่ม ออกมาจับจ่ายมากขึ้น เงินก็สะพัดมากขึ้น อะค่ะ ก็ซื้อเต็ม limit เลยค่ะแล้วก็ซื้อของที่แบบ จำเป็นด้วยแล้วก็ซื้อของที่ไม่เคยคิดว่าจะซื้อก็กลับมาซื้อแบบของอย่างเช่นแบบของราคาที่แบบเฮ้ยอันนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเราอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้สามารถทานได้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆร้านก็ทำให้แบบมีเงินสะพัดมากขึ้นอย่างร้านอย่างเงี้ยค่ะก็ขายน้ำดื่มขึ้นลูกค้าก็จะมาซื้อเต็ม limit 300เลยหรือว่าจะเป็นน้ำมันเป็นรายการอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะเลย
ดีค่ะโครงการนี้ทำให้แบบมีความสามารถในการซื้อขายมากขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อขายไปซื้อที่ต่างจังหวัดไม่ต้องเดินทางไปไกลก็คือสามารถมีเงินหมุนเวียนในอำเภอในจังหวัดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะ
โอเคชอบเนาะ
ชอบค่ะ
ดีมากเลยครับ เข้าถึงประชาชนทุกคนเลยครับ มันสะดวกด้วยครับ ไม่จำเป็นต้องพกเงินสด เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินสดมันมีเชื้ออะไรติดเยอะแยะ ก็ใช้โทรศัพท์ก็ดีนะ <laughs> เพิ่มเติมเหรอ อยากให้มันก็มียาวๆไปนะ สัก เอาไปถึงครึ่งปีหน้าอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่3 เดือนเงี้ย เอาไปอีกสักครึ่งปีเลย <laughs> พออยู่ครับ พออยู่ พออยู่แต่ก็อยากถ้าเพิ่มก็ดี
ร้านสุดท้ายของเรานะคะเป็นผู้ประกอบการประเภทร้านอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะด้านข้างของดิฉันค่ะคุณสิริรัตน์มั่นสุวรรณค่ะหรือว่าพี่จิ๊กสวัสดีค่ะพี่จิ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอถามก่อนเลยว่าร้านเปิดมานานหรือยังคะ
ร้านเปิดมาตั้งแต่เดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ค่ะ
เอ๊ะช่วงโควิดไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเปิดร้านได้ไม่เท่าไหร่อะไรยังไงโควิดก็มาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเปิดร้านได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะแล้วก็พอโควิดเข้ามาก็ ปิดร้าน
ต้องปิด
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อปิดร้านเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วกลับมาเปิดอีกทีด้วยสถานการณ์มันดีขึ้นหรือว่าเราเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
อ่า เราเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะทำให้เราได้ลูกค้าใหม่ๆ
ค่ะ อา
ค่ะจากตอนแรกที่เราได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจยังไม่ค่อยมีการรู้จัก
ค่ะ
ของคนทั่วไปเท่าไหร่ค่ะ
อืม
พอมาเข้าร่วมโครงการก็
อ๋อ
เริ่มมีพวกลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามาค่ะใช่ค่ะ
เข้ามาในร้านนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะเห็นเด่นชัดเลยว่าเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะและอีกหนึ่งมาตรฐานสำคัญที่ทางร้านให้ความสำคัญนั่นก็คือเจลล้างมือ
ค่ะ
สเปรย์แอลกอฮอล์มีบริการให้สำหรับลูกค้าก่อนเข้าร้านคุณผู้ชมมาล้างมือพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วล้างมือเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะประชาชนที่มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านนี้กันดีกว่านะคะ เชิญค่ะ แล้วก็ใน อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงแรกเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะว่า ช่วงที่เราเนี่ยปิดร้านไป1เดือนพอทราบว่ารัฐบาลมีโครงการคนละครึ่งเข้ามาทางร้านเป็นเหมือนกับว่ามองเห็นทางรอดเลยไหมคะในธุรกิจของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะคือโครงการนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ค่ะแสดงว่าใช้เวลาในการตัดสินใจเข้าร่วมโครงการไม่นานเลย
สมัครตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
สมัครตั้งแต่วันแรกเลยคือเราคิดตัดสินใจแล้วก็สมัครเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะพอสมัครเสร็จเปิดร้านเลยคุณผู้ชมเข้าร่วมโครงการเสร็จเปิดร้านพอเปิดร้านแล้ว feedback จากพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดเป็นยังไงบ้าง
มีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยในร้านนี้นะคะมากขึ้นค่ะมากกว่าเดิมยอดขายน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 30-50%ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรานั่ง โอ้เพิ่มมาประมาณ 50% เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ 50% ในมุมมองของผู้ประกอบการอยากให้โครงการคนละครึ่งเนี่ยขยายระยะเวลาให้แบบ long time ให้ยาวนานกว่านี้ไหมคะ
แน่นอนค่ะอยากให้ขยายไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ
แล้วสิทธิ์ที่เขาได้รับเนี่ยน้อยไปไหมคะหรือว่าอยากให้เพิ่มวงเงินอีก
อยากให้เพิ่มวงเงินอีกค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จิ๊กมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือเสียงสะท้อนนะคะของกลุ่มผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ภาคประชาชนตลอดจนผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเศรษฐกิจของจังหวัดตากนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะคะว่าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลณขณะนี้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือผู้ประกอบการในแต่ละพื้นที่อย่างไรกันบ้างนี่แหละค่ะทั้งหมดของรายการรอบภูมิภาคสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วดิฉันพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ